แม้ท้องฟ้าเบื้องบนอันลวงตาจะบดบังแสงจันทร์
月を遮ろうと湖に流れる銀の血が
หากแต่โลหิตสีเงินหลั่งไหลดุจสายน้ำมาร่วมถักทอแสงจันทร์ด้วยกันเถิด
月光を紡ぐだろう。
กลางอาณาเขต โอ้มีถ้ำตัวนี้ด้วย ถ้ำนี่น่าสงสัยจริงๆ โถงภาวนาจันทราเหรอ หรือที่เก็บของจริงมันอยู่ที่นี่วะ ถ้าไม่ layer เดิมมันก็คือที่เก็บอะโอเคไม่ใช่ อู้อ๋อ ที่ถวายซีกิวนี่เอง
ことも
หลับไม่ได้เพราะความไวต่อแสงจันทร์และกระแสน้ำเหรอ เป็นร่างทรงที่ไม่รู้สึกถึงเทพ
どうして
แต่กลับต้องภาวนาถึงเทพอยู่เสมอ
あそこからは何も感じないのに。
ดวงจันทร์ที่แท้จริงอยู่ที่นอกฟ้า เพราะ Teyvat ท่านเป็นของปลอม ภาพสะท้อนแห่งสวรรค์ จันทราน้ำค้างแข็งที่แท้จริงอยู่ข้างนอกเหรอ ถ้าไม่เจอความจริงที่ตอกย้ำจริงก็คงยอมรับไม่ได้ ต่อให้ยอมรับไม่ได้ มันก็เป็นความจริงที่ต้องยอมรับไปดีทำไม เธอรู้วะ <laughs> เหี้ย ทำไมรู้วะใช่เจอเหรอ เคยเจอเหรอ
ああ、古月の胃がんが
หลังจากซากตกลงมาที่ Nod-Krai ก็ได้เจอกัน
Nod-Krai に落ちた直後、
ก็ยังกักโอเคขอบคุณมากครับผม
誰にも打ち明けられずにいたが。
เอ้ามีเรื่องเยอะอะ ยังไม่เข้าใครแม่อีกเหรอปวดท้องแล้ว อีน้องคนนี้หายป่วยยัง ป่วยต่อเปล่า ทำเจ๊ตายกูไม่ให้อภัยนะน้อง ส่วนใหญ่ไปกับเรื่องเทพทั้งหมดเลยเนาะ รู้สึกเหมือนเหตุการณ์นี้คุ้นๆปะอธิษฐานต่อเทพทั้งวันทุกวันแต่ทำไมอาการป่วยยังไม่ดีขึ้น กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่พาไปหาหมอ จะให้ลูกตายมักหรือยังไง
覗こうとしても止めてもらえ。
ใครมันจะไม่ตกใจแล้ว อย่าบอกแล้วจะเอาเลือดจันทราตัวเองมาช่วยอ่ะมีดเหรอ กูว่าแล้วใช้เลือดจันทราจริงด้วย โอ้เลือดสีเงินแล้วก็ผงยาการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่ความผิดของเธอไม่ใช่ความผิดของเธอ
私の暮らしはまるで月。
เพราะงั้นเลยอยากให้โคลัมบิน่ากลับมาสินะ
一方、人々は明るい月光による導きを必要としておる。ずれたら
ถ้าดวงจันทร์กลับด้านขึ้นมาเขายอมรับมันได้เหรอ
人々は。
ความเชื่อเนอะมันยากว่ะ ความเชื่อที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปี จะให้เปลี่ยนไปมันก็ยากอะ ถ้าเป็นครอบครัวแล้วก็ ถ้ายังอยู่งี้ต่อไปสักวันหนึ่งมันก็คือจะถูก บีบให้ ความจริงนี้ระเบิดออกมาหรือไม่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วแล้วมึงแซงเป็นไม่รู้นะกูจะกระทืบแม่งให้หมด อีเวมี <laughs> วิเลมิน่า เฮียแล้วระวังเท้าแล้วที่วางกับดักทำไม
危うくかかってしまうところでありません。
อีนี่ก็มีเรื่องอีกแล้ว
ただ。
ก็เข้าใจได้อะเนาะ ใช่ต้องให้เจ๊ทำอย่างนี้มันก็เจ็บปวดเหลือเกิน
怖い。
กลัวเพราะความเชื่อที่ตัวเองเชื่อมันมาตลอดมันจะ พังทลายลงแล้วจะเชื่ออะไรได้ โอ้ย โอ้ย เจ็บปวดแล้วจะเปิดประตูทางเข้าไงวะเนี่ย อู้ มาอีกแล้ว เปิดประตูไว้ทีฉันอยากไปเจอเธอ เธอคนนั้นนั่นแหละหรือดวงจันทร์ที่แท้จริงมันตกลงมาที่นี่แล้วนะ สองดวงมันพังไปแล้วอ่ะส่วนดวงที่3ก็อยู่ที่นี่เหรอ เธอคือใครนะ
誰だっけ？
ความจำสั้นเหรอครับ เอาหน้าไพมอนใจเย็น ดูเป็นมิตรนะ บางทีก็ไม่ค่อยมิตรเท่าไหร่ ไม่รู้เลยว่าคิดอะไรอยู่
何が聞きたい？
ใช่
してない。
ดวงจันทร์ที่บนฟ้านั้นเป็นของปลอม
空に月は
เล่าให้ฟังหน่อยสิ เรื่องราวของ ประเทศนี้น่ะ
これは
เหมือนนาฮิดะเลยดิ แต่นาฮิดะเป็นเทพจริง แต่อันนี้เหมือนเกิดจากเศษเสี้ยวของดวงจันทร์หรือเปล่านะ นับถือกันเองเองนี่หว่า
彼らは私を
ความเชื่อที่ไม่เจอเกิดจากความเชื่อจริงๆ ทั้งโลภและสงสัย เธอก็เลยรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่บ้าน
兵器を作り、
อดสร้างอาวุธขับไล่ศัตรูและขยายดินแดนให้พวก
外敵を追い払い、
เหมือนผมเคย
折れた手足を元通り。
มันจะเป็นรากฐานที่ดีได้ยังไง ถ้า รากของมันเกิดจากความเน่าเสีย เหมือนเป็นตระกูลหนึ่งนี่แหละที่เรืองอำนาจขึ้นมาโดยต้นตอความเชื่อของมันผิดมาตั้งแต่ต้นน่ะ เราขอพรจากเทพเจ้า
助けを欲する神は
และในตอนที่เทพเจ้าอยากขอพร
誰に願えばいいのかな。
จะขอพรจากใคร ศรัทธา
事実よりも重かった。
สำคัญกว่าความจริง และ สืบทอดมากระทั่งตอนนี้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นวะ What มันใช้แกนจันทราแน่เลย ดอกไม้เป็นสีขาวอันนี้สีขาวเหรอ
もういいって。
สภาพดูไม่ดีเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว ทำไมอ่ะ นอกจากคำตอบแล้วฉันก็ไม่มีสิ่งตอบแทนให้เธอ
答え以外、君たちにあげられる報酬はこれは。
ไม่ยอมทิ้งเทพจันทรา ฟาทุยก็เลยพยายามจับกลับไป ด้วยแกนคอพลังนั้น แล้วก็ด้วยเศษซากจันทราโบราณสองสิ่งนั้นเหรอ
だから裏切りにはならない。
รับปาก ซาริซา สำเร็จไปแล้วเหรอ ให้นึกถึงแกและกรีนแลนเทิร์นแล้วกัน
聖物がなくなった今なら、
<coughs> ที่มีพลังจากแหวนแต่นี่พลังจากตัวเธอ
なおさら。
เพราะงั้นเวลาที่พลังในตัวเธอใกล้หมด เธอก็สามารถชาร์จพลังจากไอ้แกนจันทรานั้นได้ เอาเพราะงั้นเป็นของเธอครับไม่ใช่ของกู ไอ้พวกนั้นก็จะกลับไปเชื่ออีกครั้ง จริงๆปล่อยให้สูญพันธุ์ไปเลยก็ได้นะ ให้รวมมากก็เลยบอกว่าให้อยู่ที่นี่แหละดีแล้ว
ダウナ。
นักบุญหญิงแห่งพงไพร
あのそてしまう。
ดวงจันทร์อีกดวง ที่ไม่กล้าเปล่งแสง
二度と自分のことを見てくれなくなる。
เพราะกลัวว่าคนจะไม่มอง จะบอกว่าเป็นตัวแทนดวงจันทร์สีรุ้งอีกแสงหนึ่งก็ได้นะ เหมือนกับคูต้าในตอนนั้นที่มันเจิดจ้า เพราะถ้าถูกยกเป็นเทพ ก็ถือว่าไม่ คนที่เหลือก็จะเป็นสาวกไม่ใช่ครอบครัวอย่างเงี้ยเหรอ เข้มตั้งแต่ part แรก เข้มเข้ม กาแฟเอสเปรสโซ่แก้วครับเพราะมันเข้มชิบหายเลย ชื่อกูไปไงวะเนี่ยโอ้โห กูสักคำเถอะว่ากูจะไปได้ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราคัดไปก่อนแล้วกันนะ จริงๆนี่ความหวังในตอนแรกที่เรามา Nod-Krai นี่นึกว่าจะเป็นแบบ เมืองที่ดีกว่านี้เมืองที่ story ของคอราบิน่าเอยเหลาม่าเอยโอ้โห
受け止められる？
หนักหนักทั้งนั้นเอาไอ้เชี่ยล่วงได้เลยเหรอ ก็พอเจอเมืองนี้เข้าไปก็มันก็ใช่ แต่ผมอยากรู้ว่า จริงๆก็อยากรู้หลายอย่างอยู่ว่าฟาทุยไม่ทำอะไรอะไรนั้น ไอ้ดวงจันทร์เป็นยังไงเนื้อเรื่องต่อจากนี้อะไรเงี้ยท่าเรือเหรอกูยังไม่เจอวาวก้าไอ้คนเชิญกูเลยตอนนี้ ไม่ได้พูดเลยนะ แม่งเจอทุกอย่างอะยกเว้นไอ้คนส่งการ์ดบัตรเชิญมาเนี่ยโอ้เจอแล้วเจ๊เหรอมาเจ๊มาแล้วทำไมเจ๊ไม่เปิดจุดวาร์ปให้ผมด้วยอะ เราต้องเข้าไปในโรงงานเหรอ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในน่าจะเป็นยังไงแต่ในเรื่องยาวมากเลยนะ แต่ถ้าเป็นแบบ6 ชั่วโมงเหมือนไอ้ฮงไคซาเร็วนั่นก็ไม่ไหวอะนะ เจ๊เหรอมายังไงก็เปิดอ่ะเจ๊บทกินใจอยู่แล้วอ่ะ
あれ、なんでラウマ一人なんだ？
แล้วจะโฮดา
ヤホダのやつは。
ยาโฮดาตุนเหรอตัวตุนเหรอ ถ้ามีพลังในการ ใช้ตัวตุนก็อะไรว่าไงว่าไง เว้ยที่ตอนคุยฉันมาสิแก อิจฉาจังเลยนะอ๋อ <laughs> ใช้หลักการนี้นี่เอง เธอมีความเชี่ยวชาญและก็จรรยาบรรณมากพอ
今のって。両親の。
เสียง เรียบร้อยเพราะตอนแรกเธอไม่คิดจะมาแล้วมั้งเนี่ย
うわ、なんか落ちてきたぞ。
ตัวอะไรหล่นลงมานั่นน่ะฮะ
<laughs> お待たせ。
ไงทุกคน
ちなみに赤い道、ここから歩いて10分なんだ。
เธอนี่มันขี้ป๊อตจริงๆเราต้องบุกตอนนี้นี่แหละปะโท
おすすめは赤のプラン。
แผนแดงประสิทธิภาพดี
安全第一。と、逃げたらもう、ヤホダプランは
ก็แย่แล้วปั่นง่ายดีเว้ยเดี๋ยวดีเว้ย
工場の東側の貨物用通路から潜入するんだ。
หลอกง่ายดีหลอกง่ายดี ไอ้เหี้ยทีมรวมตี้3คนในการบุก what the fuck ตี้3คนบุกฐานฟาทุยโอ้โหแต่ต่อไปเรือก็ขึ้นเหนือนะเราจะเจอวอลก้าก็ได้นะเนี่ยถ้าไม่มีปัญหามาใส่ตัวนี่ก็จะไม่ทำอะไรสินะ
そこは目立たない上に、おお、なんだか急に頼もしく思えてきた。
ถ้าไม่พูดมากมันจะดีมากเลยจริงๆตรงนี้มีไฟแจ้งเตือน เราควรจะปิดไฟก่อนแล้วค่อยเปิดประตู
なんか分かったのか？
ตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่ากูเพิ่งต้องพึ่งอะไรพวกมึงวะเนี่ย
青の電、確かに臨機応変だな。
ข้อ 2ก็เหมือนข้อ 1 <sighs> มืออาชีพจริงๆ ทำไมเหล่ามาถึงเอาตัวนี้มาวะเนี่ยเอาคนนี้มา เลือกเส้นทางโอ้ เราต้องใช้ทางอ้อมนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องปะทะแล้วกูดูจากจำนวนแล้วกูก็ไม่ได้อยากปะทะ ถ้ามึงให้ใช้แค่2ตัวอย่างเงี้ย เข้ามาตรงนี้ โอเค เจอคนตัวนี้ก็โอ้ยไม่ใช่คนนะเครื่องจักรสินค้าถูกขนโปรแกรมล็อกประตูทำงาน <laughs> ก็จรรยาบรรณดีนี่นะ มีแผ่น terminal ตัวนี้สามารถเข้าไปได้ โอเคแผ่นควบคุม terminal เชี่ยอะไรเนี่ย ไม่สามารถที่จะสั่งโอเคกูย้ายอย่างนี้ก็ได้นะ ย้ายอย่างนี้ก็ได้แต่เราก็ไปต่อไม่ได้ปู่วะ <laughs> เชื่อใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ
じゃあ
คำสั่ง10 ข้อฉันจะพยายามดูหนา
頑張ってみる。先に言っとくけど、
ถ้าตอบผิดแล้วก็เกิดสัญญาณเตือน
不正解を選ぶと警報が鳴るかもしれない。
งั้นชิบหายแน่นอนโอเคสู้ๆนะเคยได้ยินมาก่อนได้1ข้อไอ้เชี่ยเหลือ9ไอ้สัส
わからない。
โอกาสชนะต่ำชิบหาย
召喚の名前は
ออกแบบการทดลองแซนโดรน
サンドロー。この答えは創生の聖直だな。
องค์การแห่งดาราศีจาง โอ้ my god รู้เยอะจังวะ
の通気ダクトをたどれ。
โอ้ยดีนะยังเดินออกมาได้ ถ้าเข้าไปแล้วมันล็อกแล้วพลังงานหมดแล้วเพื่อเราเปิดออกมาไม่ได้นี่ร้องเลยนะ โอ้ยดีจังเลยมีเส้นไกด์นำทางให้ด้วย ปิดขัง เพลง ขังระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง
ヤフォだ、なんでお前だけそっちに。
ทำไมเธอถูกขังอยู่เดี๋ยว ไม่ไพมอนมึงเข้าใจผิดแล้วมึงก็ถูกขังอยู่ข้างในวิธีเหรอจริงๆไม่ต้องก็ได้นะเธอก็พาเรารอบเข้ามานี่ได้เยอะอยู่ ฮะเลเซอร์ ฮะไหนเลเซอร์ what the fuck ห้องแบบนี้มีเลเซอร์มึงคิดว่ามึงตัวเองเป็น resident เหรอไอเชียแม่ง resident จริงด้วย
レーザーって今のか。
โอ้ย
動かなくていい。
จะว่าไปนี่หมุนอย่างนี้นี่มันจับไปไม่ได้เหรอไกลเกินไปแถมมีคนในเมืองนาชาไม่ค่อยต้อนรับเราสักด้วย ความปกติในเส้นทางยืนยัน
確認しま。しっかりしろ、このポンコツ。
กดยืนยันแต่ไม่ดำเนินงาน ดำเนินงานสิไว้ terminal ขยะเอ้ยนี่เครื่องจักรโง่เง่าคือเหล็กเศษสวะ
権限が足りないだって。
ไม่มีสิทธิ์สิไม่พอ
あんたに言われる筋合いはないって
เราพูดอย่างนี้มันจะไม่โดนจับหรอวะเตะโอ้ยเจ็บ
臨機応変にだ。
ควบคุม robot เหรอเชี่ยหมดเกมใหม่อีกแยะ ทำความสะอาด แต่บอกว่าท่านไม่ทำการทดลองของตัวเองทั้งวันก็จะออกไปแล้วกันเธอรู้จริงๆหรือว่า พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่ ฝุ่นโอเคครับโอเคครับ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 ทำแล้วครับทำแล้วครับโอเคครับ ฝุ่นเหี้ยอะไรเยอะแยะจังวะไอสัตว์ กูซ้ำสองที่ อ๋อโอเคโอเคมึงทำเหี้ยอะไรกันวะแม่งมันสกปรกทำหลายรอบจังเลย ฮะ ไปไปไปกูไปละ
ロボット用の通路はどこだ？
ทางเดินหุ่นยนต์ robot ไปละจ้า
よし。
บอกมันนี่ได้แล้ว ใช้งาน terminal สวยครับ
ヤフォだ、大
ได้ใบอนุญาตระดับสูงก็เปิดประตูได้สนุกละ
よし、操作できる。
ควบคุมลิฟต์ได้แล้ว
リフトに乗って降りよう。
โอเคขึ้นลิฟต์ลงไปกันฮะขึ้นลิฟต์ลงไปกัน What the fuck ใช้บัตรอนุญาตลงข้างล่าง เราอาจจะได้เจอแซนโดรนแล้วก็ได้ปะทะกันนิดหน่อยอะนะเท่าที่น่าจะใช่อะนะ โอเคแล้วนี่ใช่ไหม อ๋อสะพานแขวนลงมามันทำดูเหมือนลำบากอะแต่มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ
よし、
โอเค
行こう。
ไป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 จะสะดุดทุกรอบเลยเหรอ
保管されておるかもしれん。
เรลิกถูกเก็บไว้ที่เรารับเกี่ยวกับเป้าหมาย เกี่ยวกับเป้าหมายดิ
264ページ？
264 หน้าเชี่ยใครจะอ่านหมดวะ
ずいぶん長いな。最後だけ見てみ。うん、今ページをめくってるとこだ。
หน้าท้ายไปสรุป แรงจันทราผันอาวุธ
え？スネージナヤのハリュイが
ว่าทุกการใช้พลังภพแห่งแสงในการสร้างอาวุธ
崩壊の力を利用して。いえ、また権限がない。
ขอสิทธิ์การเข้าถึงไอ้เชี่ย ไม่ต้องรู้หาแล้ว
今のこのままじゃこれ以上の情報。
เฮ้ย
しかし、これが片付いたら
<laughs> เร็วทำงานเสร็จจะไปซื้อฮอทดอกฉันจะไปกินฮอทดอก
ご褒美に特大サイズのナドクライホットドッグを食べよう。
รถใคร ไปกินฮอทดอกห้องผมก็ได้นะห้องผมก็มีฮอทดอกเหมือนกัน ถึงจะอันไม่ใหญ่เท่าฮอทดอกที่ Nod-Krai ก็เถอะ ผู้พิทักษ์แกนหลัก What the fuck
気をつけろ、
หุ่นยนต์ป้องกันเหรอ
こっちを狙ってるぞ。
งั้นก็โดนไปเลยแล้วกัน
空爆で弾を跳ね返そう。
What the fuck เย้ยกู โอ้ย ได้อยู่เว้ย โอ้ย เดี๋ยวเอาแกนตรงนั้นมาก่อนแล้วก็เก็บแกนนี้มา อุ้ยเฉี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 ยเอ้ยระเบิดแกนนี้ไป โดนได้ไงไม่รู้แต่โดน โอเคเกราะแตก ไอ้แกนพลังนี่มันขุดอะไรกันยีอยู่ อะไรลูมินลองสับมันลง มันจะทำไมมันสั่นล่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วมา cutscene เลยตอนนี้ มัน <laughs> ลูมินกูจะทำซวยอีกเหรอโอ้ my god มันยิงเข้าไปที่ใต้พื้นเหรอ แล้วใต้พื้นนั้นมีอะไร แล้วเราไปทำชิบหายไปแล้วเหรอ ข้างล่างนั่นมันอะไรน่ะ เศษซากดวงจันทร์นี่ ในฮงไคเติร์ดอะ relic ซ่อนอยู่ข้างล่าง
協力に心から感謝する。
มันอาจจะเป็นแกนของดวงจันทร์ก็ได้นะเนี่ย
この先はより顔
รวมหัวจมท้ายเรียบร้อย
がちょっと赤いぞ。
เขินจะจัด ลงไง ลงนี้ได้เลยเหรอจริงเปล่าก็น่าจะได้ นี่มันพื้นผิวดวงจันทร์ชัดๆดูไงก็รู้ว่าพื้นผิวดวงจันทร์โว้ย เนี่ยมันคือพื้นผิวของดวงจันทร์นี่ว่า เศษซาก โบราณมันคือพื้นมันคือดวงจันทร์ทั้งลูกเลยโว้ย
が今立っておるのは
ซากจันทราโบราณ
ナドクライにある
อีกชิ้นหนึ่ง
もう一つの古月の異名先ほ
ของ Nod-Krai ก่อนจะบอกขึ้นไปยังไงลงมายังไง หน้าตาเธอกลัวกลัว
扉が開くぞ。
<laughs> เมื่อกี้ยังใจกล้าอยู่เลยเธอ เฮ้ยใครออกมา ใครอะ
どういうこと？
เกิดอะไรขึ้นทำไมบาเรียถึง
水の障壁が解除された。
เฮ้ย ทำไม
ラウマ様、
เรามาแล้วก็เฮ้ย
それイルミナ、どういうことだ。
อย่าบอกนะนี่คือแฝงตัวเข้ามาใน หมู่คณะเราอย่างนั้นเหรอนี่คือนักวิจัยของฟาทุยใช่ไหมเนี่ย
これ以上。
แก่นจันทราไม่อยู่ที่นี่
ええ、
What แล้วจะอยู่กับฟาทุย What
そうです。いつからだ。
ตั้งแต่ไหนอะ
嘘にまみれて生き続けるのがもう耐えられなかったんです。
ท่ามกลางคำโกหก กูไม่ได้โกหกแต่กูพูดไม่ได้
最初
ไม่ใช่โอกาสที่เขาหลอกใช้มึง
でもある日、一人の執行官の目に。
โอ้ สมกับเป็นมาริออนเดตจริงๆนั่นแหละ แต่แกนจันทราไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอว่าทำไมเนี่ยต้องย้อนด้วยเหรอ เล่าเฉยๆก็ได้มั้ง ไกด์ทานจอมปลอม
友達できない。
มันก็อธิษฐานจริงๆอะไรสักแค่มึงไม่ได้อยู่ใน
届かない祈り。
คือไม่ได้ผิดที่ดวงจันทร์นะผิดที่พวกแม่งอะไม่ได้อยู่กับดวงจันทร์ว่าดวงจันทร์อยู่ข้างนอก
ファトゥイの必要な信仰。私は
อย่าบอกนะคนที่วิ่งออกไปคนที่ขโมยไปคือวีเรมิน่า
ようにしていたわ。
อ๋อ
隣にいるのは誰？
ส่วนเราไปกับพี่ชายจริงๆแล้วก็เปิดได้จริงๆเหรอ
雰囲気が似てるけど。ファデュイに入るための道具にさせてもらう。
ใช้บรรตั๋วเข้าร่วมฟาทุย อ้าวแล้วคนในเผ่าเหรอเจ๊ เข้าใจว่า ความเชื่อนี่มันโกหกอ้าวแล้วคนในเผ่ามันไม่ใช่ครอบครัวมึงเหรอ เชื่ออะไรเนี่ย ติดอยู่ในความรับผิดชอบที่เขามอบให้
ただ与えられた責任に
มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่มึงทำให้คนในเผ่ามันชิบหายอย่างนี้
縛られているだけなのでしょう。
มึงเอาอาวุธ เพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย เหตุผลมันมีแค่นี้ใช่ไหม มันก็ไม่พอที่จะทำให้คนในเผ่าเดือดร้อนอ่ะแต่ก็ได้ช่วยน้องจาดาดี
あなたは英月師になんてなりたくなかったんです。
กูก็ไม่ได้อยากเป็น ใช่กูก็ไม่ได้อยากเป็น
いや、
ดวงจันทร์บนท้องฟ้านะเป็นของปลอม
私が黙っていたこと。
ก็จะบอกว่าโลกใบนี้ของปลอมไงง้อ
はあ、
ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
何の話だかさっぱり。
ส่วนฉันต้องมาต้องทนฟังอะไรเนี่ยความสดใสในตีนี้สินะ
そもそも今ここで話さなきゃ。
เขาไปดูครอบครัว ส่วนมึงอะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนอีควาย
私は草月の子という家を大切にしたいのだ。
<laughs> กูต้องมาเจอตัวละครอย่างนี้อีกแล้วเหรอฮะตัวละครแบบนี้นะ เฮ้ย
真実を知る権利がある。
ครอบครัวมีสิทธิ์ที่รู้ความจริง คำวิถานจอมปลอมมันรักษาใครไม่ได้
偽りの祈りでその全てを維持させるべきではなかった。
ใช่ไหมมึงไปด้วยการทรยศดีจริงๆ
おい、バレちゃったみたいだぞ。
เชียหายแล้วโดนเจอใช่แล้ว
やっぱり
ทำไงดีล่ะเนี่ยเดี๋ยวผู้บริหารมาแอบหนีก่อนแล้วกันชีวิตสำคัญกว่างานใช่ไหมล่ะ
どうすんだ。執行官なんか出てきたら終わりだ。私は見られそうにありませんけどね。
เดี๋ยวอีหมากตัวนี้ก็โดนใช้แล้วทิ้งเรื่องปกติอยู่แล้ว
ラーマ様。
กูอยากรู้อ่ะ
金の刃で
จงใช้ใบมีดสีเงินตัดเขาทั้งสองข้าง
その角を切り落とされ、角を失った者は
และผู้ที่ถูกตัดเขาจะต้อง
光なき夜へと投げ込まれる。
ถูกโยนเข้าไปในราตรีอันมืดมิด โอ้ครั้งสุดท้ายที่ปฏิบัติตามธรรมเนียมแล้วล่ะ
草月のこの習わしに従うの。
ชี้หายแล้วทำไงดีอ่ะ แล้วจะจบอย่างเงี้ยนะ
血髄は傀儡が持っています。
แก่นจันทราอยู่ในมือของมาริโอเน็ต
スターダストビーチへ向かいました。
ไปที่ชายหาดทรายดาวอ่ะแล้วมึงจะทำไงอยู่กับดวงจันทร์ที่มึงเชื่อต่อไปยังไง ชิบหายคนอื่นเขาก็เราเปลี่ยนแปลงส่วนไอ้นี่อยู่กับดวงจันทร์ในเศษซากขอบคุณครับ ตามสบายไอ้เหี้ย สัญญาณเตือนจากสำนักคำนวณอะไรวะ
警報？
แต่วอลก้าน่าจะมาช่วยหรอเปล่า
残結果よりも少し早かったわね。
แม่มาเร็วกว่าที่คำนวณนั้นเนี่ย เจอกับผู้บริหารแล้วไม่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  ฉันไม่รอดแน่ฟังก์ชันตัวสั่นก็คงจะมีน็อตสกรูหลุดไปแล้วล่ะ
反応機能がついてたら、ネジがポロポロ落ちていたかも しれないわ。
โอ้ what the fuck ทำตัวหน้าหมั่นไส้จริงๆทำไมถึงจะชนะมึงไม่ได้วะมึงแค่ระดับที่ 7เองนะ
それ、オードブルから始めましょうか。
ไม่ได้เยอะเลยนะ What the fuck อีพวกนี้มันมาได้ไงอ่ะ What the hell นี่มัน Abyss ไม่ใช่เหรอ เกลียดตรงตีแล้วมันไม่ตายเนี่ยแหละให้ตายเถอะนะ เหมือน map นี้ต้องใช้ damage ต่อเนื่องไงไม่รู้อ่ะ แต่นี่เราเคยเจอแล้วเนาะหรือปกติตาม quest มันไม่ควรเจอวะ ส่วนใหญ่ก็เจอกันแล้วล่ะ ไม่มีใครมาช่วยผมเลยเหรอครับตัวเชี่ยอะไรมันนะให้ตายเถอะ เย่เหวว
じゃあ
เราจะฟังก์ชันเดียวกันเหรอ
それし
ตีเข้าโอ้เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่โอ้โหตีเข้าแต่ก็ต้องไปตีเกตให้มันเต็มอีกเอ้ยต้องทำยังไงเนี่ย ทำไมที่นี่มันหนักกว่านัดลานอีกวะถ้าพูดจำตรงที่มันหนักกว่านัดรานอีกนะเนี่ย ชิบหายเลือดไม่หมดแม่ง เสือกไม่ตายด้วยถ้าเลือดไม่หมดเล่นยากว่ะ ศิลาตอบโต้ลงกินอายอะเอาเดี๋ยว มันไม่ได้บ้าคลั่งอ่ะมันดูวุ่นวาย
どこ？
จบแล้วหรือไม่ก็บอสโผล่ไอ้เหี้ย บอสโผล่เหรอเหี้ยแล้วบรรทลัก เหมือนแท่นสุสานพลังอบิสรุนแรง การล่าบ้าคลั่งของ Nod-Krai แล้วมันจะเอาอะไรอ่ะจับมือกันไว้เฮ้ จะใช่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 เหรอ ฮะ ไม่ใช่แล้วมั้ง ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ เฮ
そなたは
้ ครอบครัวนะควรจะเป็นแบบไหนเหรอ
家族とはどうあるべき。お兄ちゃん、
ทำไมคืนนั้นถึงอยากขโมยแก่นจันทรา
あの夜、なんでソウル共に入った者の中に不純な動機を持つ者がい。
ทำไม เจตนาที่ไม่บริสุทธิ์หรือไม่ก็อบิส ไม่ตอนนี้แหละ
答えて、
ตอบมาซะ
お兄ちゃん。
肩を並べて戦うのは2 回目だね。
ครั้งที่สอง จำได้ว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้สู้ด้วยกันเลยนะ แต่ตอนที่ฉันเจอเธอเธอยังไม่ตื่นขึ้นเลยด้วยซ้ำ
ホタルはまだ目覚めてすらいなかった。
แถมกุญแจแคปซูลจำศีลยังวางบนตัวเธอ
スリープポッドの鍵も
เอ๊ะไม่น่าใช่นะ
ちゃんと。
私たちは
พวกเราไม่ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกันนี่
一緒に目覚めてな。
何一緒に冒険したくないの？
ไม่อยากร่วมผจญภัยเหรอ ทั้งหมดนั้นมันคือเรื่องโกหกเชฟปะ โอ้เธอแค่โกหกนี่นา
ホタルに嘘をつくわけないでしょ。
โอ้ ไม่ก็ไม่ใช่อีกแล้วอะ คิดว่าเธอจะโกหกน้องสาวเหรอก็ใช่ไอ้เหี้ยก็ถ้ามึงเป็นตัวจริงก็โอเคอะอาจจะเป็นการทดสอบคนเดียวมาตลอดก็ได้นะ หรือไม่คนที่มากับเรามันก็คือ
あれを持ってきてくれ。
แซนโดรนหรือเปล่า
あれは俺のものなんだ。
มันเป็นของฉัน น่าจะแซนโดรนแหละ
信じたくなかった。
ไม่อยากจะเชื่
あの違和感や奇妙な感じを。
อความรู้สึกแปลกๆที่มีบางอย่างผิดปกติ
本当だったらどんなに良かったか。
อยากให้มันเป็นเรื่องจริงนะ
たとえほんの少しの冒険でも。
ถึงมันจะเป็นเวลาสั้นๆแต่มึงไม่ใช่พี่ชายกูไอเวน
けど、あなたはお兄ちゃんじゃない。
ช่วยด้วยเทพจันทราได้โปรดช่วยด้วยมันคือวิญญาณเหรอ มันได้เกิดเป็นกับเราหรือพวกเราถูกทอดทิ้ง
今夜は祝福のはず。
ค่ำคืนอันหนาวเหน็บควรเป็นพร
だがなぜ迷いと苦痛しかない。
ทำไมถึงเหลือแต่ความสับสนและเจ็บปวด
たとえ真実が天外に閉じ込められようと、
ความจริงอาจจะซ่อนอยู่เหนือท้องฟ้า
我々が家を
แต่เรากลับต้องหลงทางเพราะสิ่งเหล่านี้
失うことはない。今、
บัดนี้เบื้องหน้าท่าน
キセルボレイアの末裔、
ในฐานะทายาท
蒼月の神の使いの名において告げる。
และด้วยนามทูตแห่งจันทรา โอ้ ปัดเป่าอ่ะ โอ้มันคือวิญญาณร้าย กวางนี่แม่งเป็นอะไรที่แบบ OP พูดตรงๆเลย
偽りの空が
แม้ท้องฟ้าเบื้องบนอันลวงตาจะบดบังแสงจันทร์
月を遮ろうと、湖に流れる銀の血が
หากแต่โลหิตสีเงินหลั่งไหลดุจสายน้ำมาร่วมถักทอแสงจันทร์ด้วยกันเถิด
月光を紡ぐだろう。
กลางอาณาเขต กูเชี่ยกูดิ มันแค่ภาพมายาเหรอเนี่ย แปลว่าไม่ใช่มาริโอเน็ตมันก็คืออบิสนั่นเอง ที่ล่อลวงให้เธอเข้าไปเอาเศษเสี้ยวของจันทรา ช่างน่า พิศวงจริงๆ
もうおしまいかと思ったぞ。
AI อะไรก็บอกโทษแซนโดนกูแบบนี่โทษกูอีกแก
シカ姉のおかげで。機械なんかじゃない。
มันชื่อโพโรเนียไม่ใช่หุ่นยนต์อะไรนั่นหุ่นยนต์อะไรนั่นนั่นแหละไปรีบไปเถอะ
ブローニアよ。
<laughs> รีบไปเถอะก่อนมันจะชิบหาย แล้วใครล่ะเป็นคนต้องการ พลังงานหมดเหนื่อยจัดเจ๊เหนื่อย ก็ถ้ามึงฉลาดขนาดนี้กูคงไม่คิดว่าเป็นตัวปลอมหรอก
そう簡単に信じていいんで。
<laughs> ขู่
失礼。
มุกไร้สาระ
くだらない冗談でしたね。
ช่วยเป็นคนปกติสักคนเถอะนะไอ้มนุษย์หนุ่มสายฟ้าเนี่ยตัวเขาให้ความรู้สึกแปลกๆตะเกียงมันอะตะเกียงมันอะมันต้องมีอะไรสักอย่าง มันแปลกๆ <laughs> กูกลับบ้านดีกว่ากูไม่ไหว เลยจบกับพี่ผมง่วงนอน <laughs> กูง่วงมากเลยนะ จะตีหนึ่งแล้วพี่ เนื้อเรื่องยี่เกือบ4 ชั่วโมง What the fuck อีกเท่าไหร่ฮะแพทนี้ เหมือนเกินๆหลายๆอย่าง
おかえり。
แล้วก็มีความลับเยอะแยะเต็มไปหมด
ちょうどお茶が入ったから熱いうちにどうぞ。
ชงชาเรียบร้อยภารกิจเสร็จแล้วใช่ไหม
ネフェローネさん。
มันคือ Wild Hunt เออใช่ใช่ใช่จำได้ละการล่าบ้าคลั่ง Wild Hunt เออ Wild ที่ไม่ได้แปลว่ากว้างครับแต่แปลว่าดุเดือดเลือดพล่านเออจะถูกแล้วกลับไปพลังงานเลยเหรอเย้
さすが 自分の味方。カップが一個足りないよ。
เจ้านายที่ดีที่สุดเลยก็เฮียละ ต้องการตอนนี้ไม่งั้นกูตาย พี่สาวค่ะแม่งขาสวยกันทั้งบริษัทเลยสัตว์
旅人、パイモン。この2 日間。
เหนื่อยจริงๆอย่าลืมสิ่งที่มี อย่าลืมสิ่งที่เรียกว่าครอบครัว
ああ。真実を知り、
ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนแล้วกัน
心強い。
อยู่เป็นเพื่อนเจนะฮะ
ありがとう。だがその前に、
เรื่องที่ต้องจัดการ
もう一つ解決せねばならぬことが。
กูก็อยากรู้เหมือนกัน แก่นจันทรา
先ほどの特殊な状況で、
เอาไปให้ โคลัมบิน่าไหม
自らの体を欲に対する極度の試練であり、
คงจะดีนะถ้าเอาไปให้โคลัมบิน่าแล้วก็ใครจะหาเรื่องก็ไปหาเรื่องโคลัมบิน่าแล้วกันนะ
その英月氏でさえ、私の水の葉、
งั้นหมายความว่า
何引用しておらぬわけでは。
ไม่ใช่ว่าจะอันตรายนะเนี่ย
他に方法はない。
วิธีอื่นไม่มีแล้วนะ เอามาเถอะ
わかった。
ทำไมไม่เอาไปให้โคลัมบีน่ากูไม่เข้าใจตรงนี้แหละ
そばにおるゆえ、何か
วางไว้บนมือ
ここから放たれる力を感じ、
สัมผัสถึงพลัง อยู่ๆกูก็ได้อัพเวลเฉยเลยเว้ย
想像するのだ。
หรือเฉพาะอันนี้ว่าเราถึงกลายเป็นเวล100ได้ เข้าไปในตัวง่ายๆ
どうだ？
ไอ้พวกเมืองนี่มันห่มน้อย นุ่งน้อยห่มน้อยจริงๆ ชอบเลยครับ <laughs> เธอเป็นของฉันคนเดียว
が提案だ。
ได้เลย เชื่อมือกันได้เลย
申し訳ないが、
ขอกลับไปที่เกาะเพื่อบอกความจริง
瀕死島に戻っていい？
โอเค
オイラたちも。
ใช่ไหมยังไม่จบหรอกไอ้เหี้ยกูรู้ยังไม่จบหรอก ไม่จบแค่นี้หรอกแม่งไอ้ พักสายตาเถอะนะคนดี หลับลงกูง่วงมากแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า มันก็แค่ต่างกันนิดเดียวเองนะเว้ย
何かあったんですか？
มีเรื่องเกิดขึ้นใช่มีเรื่องเกิดขึ้น
わからないけど、英月氏様が
มีเรื่องสำคัญจะบอกนะสินำเรลิกกลับมาแล้วใช่อยู่ในตัวคนนั้นน่ะ
大事。
โซก็เป็นท่านเหล่ามาจริงๆ อาจจะมีคนแก่ช็อกตายหรือไม่ก็มีคนตายก็ช่างแม่ง เราผู้ศรัทธาแห่งลูกหลานจันทราและเหล่าพี่น้องใต้แสงจันทร์
月下の同胞たちよ。今ここに
ฉันอยู่ที่นี่เพื่อจะบอกความจริงแก่
真実を伝える。
ทุกคน
古来より
จันทราที่สว่างไสวและสงบสุข
我々の血統を照らしていた美しき蒼月は、
ได้ส่องสว่างในเลือดของเรามาตั้งแต่โบราณ
今や
เพียงแต่ตอนนี้มันถูกบดบังอยู่นอกฟากฟ้าอ๋อเรามาบอกความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจ
天の外に隠れてしまった。心の中に隠していた真実を
ถ้าเรื่องดวงจันทร์ปลอมเรื่องเทพจันทราที่จากไป
蒼月の子に語り始めた。
กับลูกหลานจันทร์แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะไม่ทำมาหากินหรือสวมเสื้อผ้าโดยไม่ถักทอมึงเลิกขอให้เทพสักทีไอ้เหี้ย
おらずに衣を得て良いことを示してはいない。真実によって
เส้นทางเราจากนี้ต้องถูกสร้างด้วยความจริง
我々自身の手によって
และด้วยตัวเรา
切り開くべきだ。
ไม่ใช่ไปอ้อนวอนขอเทพไอ้สัตว์ ทำเองซะบ้างมือเท้าเปื่อยหมดแล้ว มันต้องมีคนตายแน่นอนไพมอน
荒れてなかったよな。
ถ้ามาแล้วเธอดูหยุดแท่นประหารนี่กรี๊ดเลยนะ
ラーマだぞ。
อ้าวเรามา
よく来てくれた。
ว่าไงทั้งสองคน ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้ามคืนได้แต่ว่าอะไร
ただ、予想通り、
มีคนเลือกออกจากที่นี่อย่างที่คิด
蒼月の子を去ると決めた者はいる。
และบางคนก็สูญเสียศรัทธา
彼らにとって戸惑い。
ก็ปกติครับ
いつの日かまた、
ก็จะกลายเป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆก็โอเคครับดีกว่าเป็นลัทธิใหญ่ๆก็มีลูกหลานหลายคนมาหาฉันแล้วขอบคุณจากใจจริงที่บอกเรื่องความจริง
また一部の者は私のところへ来て、真実を告げたことへの感謝を述べて。
มึงรู้เปล่าว่าคนทั่วไปยังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ ไอ้เชี่ยไอ้พวกนี้แม่งไม่รู้เรื่อง
そして、
ในตัวเองซะละเธออยากได้ครอบครัว เงินมาสร้างครอบครัวกับผมไหมครับ ปกติดูมันก็ถึงยากเหรอ
近寄りがたいのだろう。
ครอบครัวก็จริงใจแล้วนะ
それなら月髄を取り込んだから
เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันได้นะรู้เปล่าเรามา
不調はないか。それならよかった。
ฉันเองก็เสนอกันฟังกัน
こう
ผัดการมีชีวิตอยู่ในด้านสว่างของดวงจันทร์อีกนิดเถอะ
じっくり味わいたいものだ。
ฮ่า ระบำขึ้นปุยฝ้ายกับป่าเหมัน ดีแล้วครับจบทีที่กูจะได้นอนนะ คุยกับแล้วแม่หน่อยสิ
真実が明らかになった後も、
ความจริงถูกเปิดเผยแต่ความจริงที่ว่าสายเลือดของลูกหลานจันทรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับดวงจันทร์ก็ไม่เปลี่ยนแปลง
蒼月の子の血筋が月とふっかわったのは。
ดีครับดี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 ละดีละดีละ สุ่มเลยแล้วกันนะ ไม่สนไม่เฮียนะสุ่มเลยได้แค่10แค่นั้นแหละ ได้สักประมาณ50 ถึง 60แล้วมั้งยังไม่ทองอีกเหรอให้เชียร์แม่งเลย เจ๊ไม่รักเราแล้วเหรอ รักเรามันเก่าแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยมึงได้20มึงก็พูดว่าอ๋อจะจบได้ตั้ง50 40มามึงเพิ่งสุ่มได้แค่20โอ้เหี้ยกูไม่น่าได้แล้วมึงเหล่ามาเนี่ยรางวัลโอเคจบ ความเงียบบทเพลงดวงจันทร์สุญญตาฮะฮะ ฮะ เดี๋ยวมีต่ออีกเหรอ งั้นผมขอพอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อพรุ่งนี้แล้วกัน นะฮะเจอกันใหม่ part หน้าครับ ต้อง2 part จริงๆว่ะเชยยังไม่จบมันยังไม่จบ